อย่ามัวแต่ดูกล้องนะครับ ดูบันไดมั่ง
เดี๋ยวปัดโกหักเลย
ตายแล้ว
หนึ่งสองสาม เอาคนเย็นยืนเธอกับพระบิดา
ไปเขาเขาลงมาเดี๋ยวนะ
ไป
เอาซึนามิ
ตากล้องเลย
สวยนะ
มันมันไม่ชัดเสียเสียได้นะ
มันย้อนแสงครับมุมมันย้อนแสง
ไปไป
หมอกด้วย
เออลงก็ลง
นี่หมอกอินโด
หมอกอินโด
เออ ที่ว่าไอ้พวกว่าวันวันเมื่อวันศุกร์
อืม
ดูอะไรไม่เห็นเลยวันศุกร์เจ้าวะ
ไล่วันอย่างก็เร็วเป็นนี้